ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่ในเกม Dragonball Legends กันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครนะครับทางด้านของ Super Saiyan God Goku นะเป็น Super Saiyan Blue จากภาคฟิเซอร์นะครับ ก็มากับเพื่อนรักของเขานะครับเบจิต้าบลูครับเกมก็แจกมาให้เล่นฟรีนะครับสามารถปลดดาวกันได้นะวันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถภายในเกมมันก่อนดีกว่าครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่การ์ดฟ้าก่อนเลยนะครับก็คือจะทำให้คู่ต่อสู้นะครับเพิ่มค่าการใช้ Strike Art กับ Blast Art อีก 5 หน่วยครับเป็นเวลา 15 วินะครับทางด้านการ์ดเขียวเนี่ยก็จะลดการใช้การ์ดฟ้าของเราลง 20 หน่วยครับบวก damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะบวก Strike กับ Blast Art อีกนะใช้อีก 5 หน่วยเหมือนกันนะครับเป็นเวลา 15 วิ ต่อกันที่ Main Ability นะครับมีการ regen เลือดนะ 40% เลยนะสูงมากๆแล้วก็รับ damage น้อยลง 20% จนกว่าจะจบ combo ครับได้ลูกแก้วเพิ่มมา 1 ลูกแล้วก็ยกเลิก buff ศัตรูนั่นเองนะครับ ต่อกันที่ Unique Ability ครับก็คือเมื่อเวลาในเกมเริ่มต้นขึ้นเลยนะมี damage เพิ่มขึ้น 80% นะครับ รับ damage น้อยลง 40% มี buff ป้องกันการแพ้ธาตุ 40 วิแล้วก็มี buff ป้องกันสถานะผิดปกติอีก 40 วินะครับแล้วก็ถ้าโกคูเนี่ยลงมาในสนามนะครับจะทำการทำลายการ์ดฟ้าทั้งหมดของศัตรูบนมือนะโดยความสามารถนี้ก็ทำงาน 3 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับแล้วก็เมื่อตัวละครนี้เนี่ยสลับกลับเข้าไปในทีมเนี่ยจะฟื้นฟูคิ 20 หน่วยให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ มาต่อกันที่ Unique Ability ที่ 2 นะครับก็คือเมื่อตัวละครนี้ลงมาในสนามด้วยการ cover นะครับจะทำการลดเกรดคู่ต่อสู้ลงนะครับหมดเลยนะทำงาน 4 ครั้งต่อ 1 เกมนะครับแล้วก็เพิ่มเวลาเปลี่ยนตัวฝั่งตรงข้าม 3 วินะครับแล้วก็รับ damage น้อยลง 20% จนกว่าจะจบ combo ครับและยังลดเวลาเปลี่ยนตัวของตัวละครนี้อีก 3 วินะครับ เอฟเฟกต์นี้จะ reset ทุกครั้งที่เปลี่ยนตัวออกนะครับ แล้วก็ความสามารถด้านล่างนะครับจะแสดงผลเมื่อการโจมตีของศัตรูเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับจะมีการลดคีคู่ต่อสู้ลง 20 หน่วยครับแล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นนะครับ 20% สามารถอัพได้สูงสุด 40% นะครับแล้วก็บวกความรุนแรงของการ์ดฟ้าใบถัดไปอีก 40% ด้วยกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะ มาต่อกันที่ Equipment ที่ผมใช้นะนี่ผมแนะนำส่วนตัวของผมเองนะครับ ชิ้นแรกนะไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่านะครับส่วนช่องกลางเนี่ยมันสามารถ สุ่มได้นะว่าจะเป็น Strike หรือ Blast นะชิ้นนี้ชิ้นล่าสุดครับมี regen เลือดแรงกับ max เลือดนะก็คือกด main ทีก็รีหลายล้านอะต่อกันที่ชิ้นสุดท้ายครับอันนี้มี damage การ์ดฟ้าแล้วก็การ regen เลือดแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มีชิ้นหนึ่งนะที่แนะนำนะครับชิ้นนี้น่าจะหาง่ายอยู่ เป็นชิ้นนี้ครับก็จะมี max เลือดนะครับแล้วก็ damage การ์ดฟ้านะครับเอาไว้ cover เสร็จแล้วก็สวนด้วยพลังคลื่นเต่านะครับยัดหน้าไปเลยทีเดียว โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Equipment ที่แนะนำนะ โอเคเปิดมาเป็นซุปเปอร์ไซย่านะน่าจะถ้าพลาดน่าจะถึงตายนะครับพลังคริ มาโรด โอเค โดนสวนมาครับ แนะนำว่าถ้าเรา cover ตอนแรกให้ cover ได้ cover เลยนะครับ เพราะว่า เราจะเก็บไอ้นี่นะ stat damage สะสมให้ถึง 40% นะ แล้วก็ช่วงต้นเกมเรามี buff ป้องกันธาตุ โอเค ไหลกระแทกเข้าไปตามไป strike ครับ โอเค เรามาดู damage กันบ้างดีกว่า ทำ damage ได้ดีระดับหนึ่งนะ ตอนนี้อยู่ที่ 6 ดาวนะสำหรับตัวละครนี้เดี๋ยวผมจะ ยัดขึ้นไป 14 ดาวแน่นอนนะ เพราะว่ามันแจกฟรี <laughs> สวนมานะ เอาไปกิน กัดฟ้า โบบะโบบะโบบะ โอ้หลบสวยครับ แล้วก็มันทำออกมาเหมือนจะไว้แก้โกจิต้านะครับ ไอ้พวกที่เสกการ์ดฟ้าเก่งๆเนี่ยเจอตัวนี้ cover นี่หล่นหมดมือนะ ไม่ได้หล่นใบเดียวนะคือ ถ้าการ์ดฟ้ามี3ใบก็ร่วงหมดเลย <laughs> มาสลับเป็นทรัง โอเคเขากดทางด้าน main ability ครับ จั่วการ์ดฟ้าใช่ไหม แล้วใช้มาเลยนะ สลับครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเรา cover เนี่ยเป็นการตัดเกรดเขานะครับ เขาหลบไม่ได้นะ คือสวนไปเลย คือตัวละครมันทำมา cover ถ้าอีกฝ่ายมีการ์ดฟ้าบนมือเนี่ยก็คือจะหายไปนะ แต่ว่าถ้าเรา cover มาจังหวะที่เจอการ์ดฟ้าเนี่ยคู่ต่อสู้ก็จะเล่นไม่ได้เพราะว่าเกรดหลบไม่มีนั่นเองก็คือ ไม่ว่าจะผลลัพธ์ไหนก็ได้หมดนะ โอ้แย่ละ <laughs> โอ้แย่ละ โดนมาครึ่งหลอด โอ้โห ตาม step ครับ เทพทำลายล้าง บางมาก จะตายนะเจ้าแมว โอ้ เรียบร้อย ตายไปก่อนครับ เทพทำลายล้าง ยิงมา โอเค เราลำบากแล้ว ลำบากแล้ว ไหลกระแทก การ์ดเขียว โอเค มี Rising Rush แล้วแต่ว่ายังไม่ใช้ หลบ ได้ไหมครับ มาวะ เปล่าหรอก เพราะว่าคู่ต่อสู้เป็นสีเหลืองยังไงล่ะ blast ไปครับ สลับ โอเค Rising Rush ไปเลยแล้วกัน ได้บาดักครับ ถือว่าเป็นการดีเลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้แหละจะทำให้เกมเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมาแล้วจะยุ่ง โอเค นัวเข้าไป ยิง อดืบ เสก บลัส อ้าว สวยดีครับ <laughs> ทะลุไปเลย ทะลุไปโชกหน้า แล้วเป็นตัวที่ต้องตายก่อนถึงจะบัฟให้เพื่อนนะ แต่ว่า กลายเป็นเหลือคนสุดท้ายของทีมนะสำหรับทรัง โอ้ โดนก่อนไม่เป็นไร รอเวลาที่แกหมด โอเค GG ครับ โอ้โห อะไรเนี่ยซุปเปอร์ไซย่าอีกแล้วเหรอ <laughs> อันตราย มาเลยเอ้ยเขาดักสีเลยว่ะ ก็ได้สิเข้าไปตุ้ยหน่อย ทักครับ ทักครับ ดึบ หลบครับ เฮ้ยโหพลาดว่ะเราควรจะ เปลี่ยนตัวนี้ลงมาในรูปแบบ cover จะคุ้มกว่านะ ไม่น่าลงมาตัวเปล่าๆโอเคดักฆ่า อึ๊บ เราต้องดักฆ่ามันให้ได้ อึ๊บ โอ้โหมันไม่ดื้อ มันรู้ทันไง เฮ้ยเกือบไอ้หนุ่ม หลบเรียบร้อยตายอยู่ดี หายไปซะหักไข่ เรียบร้อยเอาละ เท่เลย เอาไปหนึ่งลูกเอาแย่ละจังหวะนี้ไม่ต้อง cover ไม่ทันร่วงนะฮะ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยพลังคีกับไม่ให้เปลี่ยนตัว เท่ากับตาย โอ้โหโคตรแรง ไม่เป็นไรเรายังมี สุดยอด ชาวไซย่านะครับหัวฟ้าถึง2ตัวบลัสเฮ้ยผมจะไลซิ่งรัดไม่ได้ฮะโอเคโดนมาก่อนโอ้โห แรงสุดๆ cover โอเคจะตายแล้ว ฮ่า ไม่รู้ว่าเขามีการ์ดฟ้าหรือเปล่า ฮึบ โอเคได้อยู่ครับ เอาไปครึ่งหลอดถึงไหม โอเค สูสี ฮึบ ไลซิ่งรัดได้อยู่ครับเอาละจังหวะนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าโกคูผมตอนกดเมนเลือดจะเด้งเท่าไหร่นะครับ ได้อยู่ ตายจริง ตายจริงไม่มีฟื้น แต่ว่าฝั่งนู้นยังมีไลซิ่งรัดอยู่นะเราต้อง มาดูกันว่าโกคูสีแดงจะทนได้แค่ไหนครับกดปุ๊บโอ้โหเลือดเด้งไป1,300,000 <laughs> โคตรเยอะโอเค ส่วน damage ไม่มีฮะยกเลิกแพ้ธาตุหมดไปแล้วบลัสโอเคแย่ละหมดมุก หมดมุกแล้วครับ เฮ้ยแต่ว่าเขาโดนยกเลิก buff นะ เฮ้ย <laughs> มันตีไม่เข้าโอ้โหเรียบร้อยบาดักเอ๋ย แย่แล้วเพื่อนโอ้โหโคตรเดือดเอาดิทำไงอะไม่เปลี่ยนตัวด้วย นายเก็บ Rising Rush ไว้ฆ่าเรา หลบ ซ้ายไปชิวๆเลยไม่เป็นไรสวนมามดกัด <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่สีน้ำเงินตีได้เบาเบาขนาดนี้ อ้าวแล้วไงเขามี buff ขึ้นมาครับเป็นจั่วไว เอาละยัดหน้ามาจังหวะนี้ โอ้สุดยอดอะเลือดเด้งมาล้านกว่าแล้ว ดูมันทำ damage ดิ ก็ตึง โอเคเราเปิดสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะ ฮึบโอเคชนครับ มีสิทธิ์ที่เราจะโดน Rising Rush แล้วก็แพ้ไปนะ เขาเก็บไว้อยู่ ใช่ไหมกักไว้ใช่ไหม เอาออกมาใช้ได้แล้วเฮ้ยหน่วงเอาออกมาใช้ได้แล้วเพื่อน เดี๋ยวผมจะแพ้บลัส โอ้โหเปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วยสลับเป็นโกคูไม่ได้ครับ เพิ่งครึ่งหลอดเอง โลหลอกโอเค เฮ้ยเอาว่ะ โดนไรซีระตอนนี้ก็ไม่เสียใจ เฮ้ยเนี่ยจะทำอะไร เอาดิ เปลี่ยนตัวได้แล้ว ไลซิงรัดมาสิ เหมือนเขาจะรู้ เอาว่ะดูว่าเขาจะใช้ไม้ไหนในการ ทำให้เราพลาด เฮ้ยว่าแล้วมันต้องมาสูตรอะไร ปึ๊บอันแน่สูตรอะไรเหรอหลบดีครับ เรียบร้อย <laughs> แม่มีการจะใช้ลูกไม้ โอ้ยเขามารีวิวเหมือนเราเลยเป็นเซนไคบัฟด้วยนะ <laughs> มา ไหลกระแทกเข้าไปก่อนสไตล์โอ้โหบาสหมดมือเลย โอ้โห เอาจัด ไม่เป็นไร การ์ดฟ้าด้วยนะ ใช้ไปเลยครับ แล้วก็ไม่โดนไม่เป็นไรครับ ตัดการ์ดบนมือแล้วลดคีย์คู่ต่อสู้ครับ รอเขากดการ์ดเขียวก่อนนะค่อย cover เอ้าเขาไม่กด เขามากดตอน combo หลุดนะแบบนี้ไม่ดีแน่ จั่วการ์ดฟ้าขึ้นมือครับ ดึบโอเคหลบ perfect blast ครับ สลับบิวเอาละเราจะฆ่าเขาละ โอ้โหการ์ดฟ้าที่สะสมมานี่แหละครับ เป็นการรีวิวจากฝั่งตรงข้ามตัดการ์ดฟ้าเราไป2ใบตึงจัด ฮึบแต่ว่าการ์ดฟ้าเขาก็หายเหมือนกันนะเราลงมาเหมือนกันเราดิเจอตัวเดียวกันไง ฮึบเหมือนเขาก็จะกด main ไปละ ล็อกหลบโอเคสไตล์ ต่อเนื่อง damage ก็มีอยู่นะ ระดับหนึ่ง ขนาดเขามีเซนไค buff 2ตัวครับ อย่างละ2สี ปล่อยทิ้งไปก่อนเดี๋ยวรอดู14ดาวน่าจะมีประโยชน์แล้วก็เบจิต้าอีกตัวนึงที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง สลับ บิวนี่มีตัดคีย์ตัดอะไรไหมตอน cover ไม่ชัวร์ โอเคแต่ว่าตีไม่ค่อยเข้าเพราะสีเราชนะทาง สลับอีกทีนึง เป็นไง ไม่มีการฟ้าเล่นนะฝั่งนู้น โอเค ยิงไป โอ้ยเฮ้ยมีอะไรซินัทปะเนี่ย โอเคเขาไม่มีครับ เขาเลือกที่จะบลาสชนนะเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยพลาดเอาละต้องบอกลาละเรียบร้อยเทพบิว <laughs> ตานี้เป็นกระสอบทรายนะเฮ้ยตั้งแต่เล่นมารู้สึกจะตายก่อนอยู่คนเดียว ไม่นะเอาเทพมาแกง เรียบร้อยแกงพะแนงไก่เอ้ยพะแนงไก่ใส่แมวเอื้อ ตายฮะไอโกฮังนี่ยังไงนี่อยู่นะยังมี buff พ่อตายอีกนะ damage แรงขึ้นอีก 100% นะเดี๋ยวเอาไว้โกคูกดล้าง ให้มันหายไป หลบโอเคสวยครับได้ไป โอเคไหลซิลัดไหมยังก่อน blast ไปโอเคเขาเปลี่ยนตัว โดนตัดเกตหลบนะดูดิ หมดหลอด โหไม่มีเติม blast ไป อีกที สลับสไตล์ไปครับคงต้อง Rising Rush แล้วแหละกดไปเลยนะ อันนี้ trick เล็กๆนะเราเลือกที่จะ Rising Rush ตัวที่ไม่มีเกจนะครับเผื่อเดาได้เราจะได้มีเกจมาเล่นนะ ถ้าเราเปลี่ยนตัว Rising Rush เนี่ยเราจะ เสียนะครับเวลาเปลี่ยนตัวแล้วก็เกจหลบฟรีด้วยถ้าเราโดนเดาได้นั่นเอง แต่ว่าอยู่ในกรณีที่ไม่มีโกจิต้า UL นะครับเพราะว่าถ้ามึง Rising Rush ไปแล้วไม่มีเกจหลบแล้วเจอล็อกตัวไม่ให้เปลี่ยนอันนี้นรกนะฮะ <laughs> นรกของจริงหลบ ล้างไปเลยละกัน หมดตัวไปดิบลัสเอาล่ะ ได้เวลานอนแล้วลูกชาย สไตล์ไปเรียบร้อยตายไม่ต้องใช้ เดี๋ยวมันแรงเกินโอเคตัวนี้ไม่มีล้างแย่แล้ว โอเคสลับมาสไตล์นะครับ บลัสมาเฮ้ยลืมเปลี่ยนตัว ไม่เป็นไรแท็บ อยากปิดเกมด้วยตัวเนี้ย ขอปิดเกมตัวนี้หน่อย โอ้แย่ละโอ้แย่ละ มันไม่ยอมไง โอเคตัดทิ้ง จื้อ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 ปัดทุกอย่างโชคลาภ ทิ้งไปหมด สไตล์ไป อีกที่ ตายไหมนะน่าจะตายแหละ ไปเลย พลัง14ดาวแดง ลืมทำคลิป14ดาวแดงด้วยไม่เป็นไร นี่ครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำตัวละครครับซูเปอร์ไซยาก็อดซูเปอร์ไซยาโกคูครับเดี๋ยวไว้รอคลิปหน้าครับกับเบจิต้าบลูครับรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัว damage นะครับคนละเรื่องกับตัวนี้ที่เอาไว้แท้งนั่นเองครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye